แกะกล่องลำโพงบลูทูธตัว G สุดเท่ รุ่น BT 3401 LED Wireless Charging Speaker ฟังก์ชัน Input มี AUX in USB SD card ไฟเลี้ยง DC 5 โวลต์ที่สำคัญฟังก์ชันสุดล้ำชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายได้เลยนะครับ คู่มือการใช้งาน สายชาร์จ Type C จะแสดงผลเป็น LED ฟังก์ชันนาฬิกาบอกเวลาจับเวลาและนาฬิกาแอมป์จิ๋วกำลังขับอยู่ที่ 15 วัตต์บลูทูธเวอร์ชัน5.3 ชื่อบลูทูธ BT 3401 กดแช่เปิดเครื่องมีเสียงแจ้งเตือน จะแสดงผลนาฬิกาติดพร้อมไฟโชว์ที่มีหลายฟังก์ชันบลูทูธเชื่อมต่อง่ายมากนะฮะ แล้วก็มีเสียงแจ้งเตือนนะครับ BT 3401ทำการเปิดเพลงทดสอบพลังเสียงกำลังขับ 15 วัตต์กันเลยครับ กดปุ่ม M คือโหมดเปลี่ยนไฟโชว์ที่มีหลายฟังก์ชันมากนะครับ ฟังก์ชันชาร์จโทรศัพท์มือถือก็ใช้ได้นะฮะ แต่แนะนำให้เสียบสายชาร์จด้วยนะครับ ขณะชาร์จโทรศัพท์มือถือ ผมว่าไม่ได้เป็นแค่ลำโพงบลูทูธนะฮะ เป็นอุปกรณ์ตกแต่งห้องก็โอเคนะครับ เป็นโคมไฟหัวเตียง เป็นนาฬิกาปลุก หรือว่าเป็นไฟประดับห้องที่คลาสสิกและก็สีสันได้เลยนะครับหากท่านผู้ชมสนใจนะฮะก็กดที่คำอธิบายใต้คลิปหรือว่าคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ